สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาต่อนะคะในเรื่องของเอกนามแต่จะเป็นในหัวข้อของเอกนามคล้ายค่ะ เรามาดูว่าเอกนามคล้ายเนี่ยคล้ายกันก็ต่อเมื่อ หนึ่งนะคะ เอกนามทั้งสองเนี่ยมีตัวแปรชุดเดียวกัน เราจะต้องดูว่าตัวแปรตัวนี้เนี่ย เป็นชุดเดียวกัน แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ คือเลขชี้กำลังของตัวแปรตัวเดียวกันในแต่ละเอกนามต้องเท่ากัน ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ เช่นตัวนี้นะคะ สาม เอ็กซ์ วาย ยกกำลังสอง เรามาดูตัวอย่างนะคะ เช่น สาม เอ็กซ์ วาย ยกกำลังสอง คล้ายกับ สิบเจ็ด เอ็กซ์ วาย ยกกำลังสอง ตัวที่เราดูคือตัวนี้ค่ะ ที่ครูวงนะคะ เนี่ยตัวนี้ ถ้าตัวนี้เหมือนกันแล้ว มันจะได้ว่าเอกนามคล้าย ต่อให้ค่าคงตัวหรือว่าสัมประสิทธิ์จะเป็นเลขอะไรก็ตามแต่นะคะ อาทีนี้มาดู ตัวที่ สองนะคะ ดูเหมือนเดิมค่ะ ดูเฉพาะตรงที่เป็น ดูเฉพาะตรงที่เป็นตัวแปรนะคะ ตัวนี้ อ่า x y ยกกำลังเจ็ด z เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเอกนามคล้ายนะคะ อ่า ตัวนี้ค่ะ ก็จะเป็น a b c กับ a b c ก็ถือว่าเป็น เอกนามคล้าย ก็คือตัว ตัวเลขเนี่ย หรือค่าคงตัวหรือสัมประสิทธิ์เนี่ย ต่างกันก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ต้องเหมือนกันก็คือตัวแปร และก็เลขชี้กำลังของตัวแปรจะต้องเท่ากัน นี่มาดูแบบฝึกหัดค่ะ ก็จะ ให้นักเรียนนะคะ โยงเส้นจับคู่เอกนามที่คล้ายกันต่อไปนี้นะคะ มีทั้งหมด เอ่อ สิบข้อนะคะ นี่นะคะ สิบข้อ เดี๋ยวครูพา ทำเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ ตัวนี้ค่ะ เวลาเราจะดูเอกนามที่คล้ายกัน เราจะดูเฉพาะตัวแปรตรงนี้นะคะ อ่ะ x กำลังสอง y เราก็มาดูว่า ตัวที่เราจะจับคู่เนี่ย ตัวไหนที่มีตัวแปรเหมือนกับ x ยกกำลังสอง y นะคะ อ่ะ ไล่มาปุ๊บ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่ะ ไล่มานะคะ อ่ะ ก็คือตัวนี้อ่ะ นี่เห็นไหมคะ อ่ะ พอเราเห็นปุ๊บเราก็ โยงเส้นเลยค่ะ อ่า ทีนี้ดูอีกค่ะ อ่า ตัวแปรตัวนี้นะคะ อ่ะ x ยกกำลังสอง y ยกกำลังสอง อ่ะ ไล่ลงมานะคะ อ่ะ เราก็จะเจอตรงนี้นะคะ นี่เอาแค่ตัวนี้เหมือนกัน มันก็จะเป็นเอกนามคล้ายแล้วนะคะ อ่ะ โยงเส้น อ่ะ ตัวต่อไป อ่ะ เดี๋ยวให้อีกสักตัวหนึ่งนะคะ ดูอีกสักตัวหนึ่ง x y นะคะ อ่ะ เห็นแล้วค่ะ x y คือตัวนี้ อ่ะ ก็โยงจับคู่นะคะ โยงจับคู่ อ่ะ ที่เหลือนักเรียนก็ไปทำเองนะคะ แล้วก็ พอทำเสร็จนะคะ ก็ให้ถ่ายภาพนะคะ ส่งในกลุ่มแชทนะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ